สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผม ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมคลิป ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามใหม่นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็กด subscribe นะครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนด้วยนะ วันนี้ผมจะมาขายกล้วยไม้ตัวนี้นะครับผมกล้วยไม้ที่ปลูกยังไงก็รอด ปลูกยังไงก็ออกดอก ดอกหอมนะครับผม เอื้องกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอก กุหลาบมาลัยแดงหางกระรอก ทนแดด ดอกหอม กรุงเทพปลูกออกดอกนะครับผม ทุกพื้นที่ปลูกออกดอก เป็นกล้วยไม้ป่าแท้ทางภาคอีสานใต้นะครับผม ดอกสวยครับผม ดอกหอมเป็นคู่ เป็นพวงยาวระย้านะครับผมตรงนี้ต้นมาสมบูรณ์หมดเลยนะครับผมต้นใหญ่สวยสมบูรณ์เลยเนี่ยครับผม เอื้องกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอก สักพักก็จะเริ่มแทงช่อดอกแล้วนะครับ ต้นสวยสวยมากเลยครับ สดหมดเลย ปลูกยังไงก็รอดครับผมกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอกนะ เอื้องกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอกจัดโปรโมชั่น 1กิโลเพียง 600 บาท ขอค่าส่ง 50 1กิโล600 บาท ขอค่าส่ง 50 2กิโลผมให้ไป 1,000 บาทส่งฟรี พิเศษในโปรโมชั่น 5กิโล 5กิโล 2,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สำหรับท่านใดที่สนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 095 941 8988 นะครับ 095 941 8988 เอื้องกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอกนะครับผมสำหรับใครที่ถามบอกว่าเขาชอบแบบไหนแดดก็ได้หรือร่มรำไรก็ได้นะครับผมวัสดุปลูกมัดติดไม้ มัดติดไม้เฉยๆเลยก็ได้ไม่ต้องมีอะไรก็ได้ หรือจะใส่กระถางแล้วใส่กาบมะพร้าวสับหรือชายผ้าสีดาก็ได้นะครับผม ดอกหอมทนแดดเลี้ยงง่าย ปลูกออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทย ปลูกทิ้งปลูกขว้างปลูกยังไงก็ออกดอกนะครับผมกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอก ดอกสีชมพูสวย และที่สำคัญดอกหอม เป็นกล้วยไม้ตระกูลเดียวกันกับช้างนะครับผมเนี่ย สวยครับ ต้นใหญ่ต้นแพรสวยเลยนะ1กิโลได้ประมาณ 6-7 ต้นนะครับ6ถึง7ถึง8ต้นถ้ามีต้นเล็กไปนะ เนี่ยแบบนี้สวยเลยนะ ใครสนใจ1กิโล600 บาท ผมขอค่าส่ง 50 นะครับผม2กิโลผมให้ 1,000 บาทส่งฟรีไปเลยนะ5กิโล5กิโล 2,500 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ใครอยากได้ไปเกาะต้นไม้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นกอออกดอกสวยๆ ดอกหอมในหน้าหนาวนี้นะครับผมทักแชท add ไลน์มาหาเราได้เลยนะ ที่เบอร์ 0959418988 ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ